I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand, and damn.
งามบ่ ฟ้าหลังฝน
สวัสดีค่ะ ฟาร์มกลางกรุงของพี่มาดามลาดพร้าวมื้อนี้เนาะ มื้อคืนฝนตกอย่างแฮงเลยค่ะ บาดนี้มีแต่ฝนกับฝนหลายแล้วบ่มีแดดเนาะค่ะเพื่อนๆ อันนี้ยอดมะระ อันนี้อันบักพริกกะเหรี่ยงเด้อค่ะ ใบใหญ่ๆ กำลังอวบ ปัญหาก็คือมีแต่ฝน บ่มีแดดหลาย มันก็เลยเป็นเคียจั่งซี้ล่ะ อันบักถั่วพี่มาดามเนาะค่ะ ไปเบิ่ง พี่มาดามสิพาไปเบิ่งผักเคลเนาะค่ะเพื่อนๆ ผักเคลพี่มาดาม งามงาม นี่เป็นผักเคลค่ะ อยู่ในตระกูลเดียวกันกับผักคะน้า กะหล่ำ ประมาณนี้เนาะค่ะ ผักคะน้าบ้านเฮาเพิ่นก็สิเป็นสายพันธุ์เดียวกัน แล้วก็หัวกะหล่ำนะคะ พี่มาดามสั่งจากเพื่อนคนรักการปลูกจากฟาร์มเชียงใหม่มา เดินทางมาฮอดกรุงเทพฯ 4 มื้อ เหลืองอ้อยต้อย 19 ต้น ตอนนี้เหลือ 14 ต้นนะคะ หล่นหายตายจาก มาแรกๆ ก็สิถ่ออันดินมาอยู่ในไอ้ถาดหลุมเนาะ ถ่อบักนาวนี่ อปอแอแปะมา พี่มาดามก็เลยเอามาลงกระถางแบบนี้ แล้วก็กั้งฮ่มไว้ให้ลาว ลาวบ่มักแดดจัดเนาะค่ะ บ่มักฮ้อนจัดแดดจัด เปิดไว้ตั้งแต่ 7 โมงจนฮอด 11 โมงเลยค่ะ พอหลังจากนั้นลาวก็สิเริ่มแดดจัด เฮาก็เอาสแลนมาพรางไว้ให้ลาว คันซั้นลาวสิเหี่ยว ลาวบ่มักแดดจัดเด้อ ถ้ามันโดนแดดจัด พี่มาดามลืมพรางแสงให้ลาวไปเฮ็ดธุระต่างจังหวัด ก็หดน้ำ ฮากเน่า พอแดดจัดก็ลวก นี่คือลักษณะของฮากเน่าค่ะเพื่อนๆ เสียดายก็สิได้ถอนถิ่ม พี่มาดามเอามาเลี้ยงไว้เกือบสิ 2 เดือนละค่ะ ได้ 45 มื้อ เดี๋ยวก็สิเตรียมลงถุง ขยายดอก ขยายต้น ขยายเหง้าใหญ่เนาะค่ะเพื่อนๆ นี่คือผักเคล สายพันธุ์มาจากต่างประเทศหรือที่สูงอากาศเย็นเชียงใหม่เป็นต้น เพื่อเป็นการขยายต้น ขยายกอ ขยายใบ พี่มาดามกะได้ดินมา เอาไอ้ฟางที่เฮาเพาะเห็ดนะคะ มาฮองก้น มาใส่กระสอบตัวนี้นะคะ ค่ะ วิธีขั้นตอนใส่กระสอบกะเหมือนๆ กันกับเอาต้นบักแตงกวาลงกระสอบนะคะ พี่มาดามเคยเฮ็ดไว้แล้ว ลืมถ่ายไว้วิธีการลงกระสอบให้เบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าก็สิมีแบบนี้ให้เบิ่งเนาะ สำหรับคนมักกินกะมีความพยายามสูงเนาะค่ะเพื่อนๆ สั่งจากอินเทอร์เน็ตมา 15 ต้น รอด <laughs> รอด ได้ 10 ต้น ได้ 10 แต่ว่าอันใดมันต้นน้อยพี่มาดามก็ปลูกใส่ จุ่มใส่กัน จุ่มใส่กันนี่เป็นสองต้นเลย มันจั่งเป็นพุ่ม ตอนลาวน้อยๆ ดูเหมือนกับลาวสิบ่รอดค่ะ ต้องเด็ด คอยเด็ดใบเหลืองออกเด้ มันจั่งสิไปเลี้ยงใบข้างบน ดูแล เด็ดใบเหลืองๆ ออกค่ะ จั่งสิไปเลี้ยงใบอันบนให้มันสมบูรณ์เนาะ ยามมื้อเช้ามาเนาะ ฝนตกแฮงหลายค่ะ อายุเกือบ 2 เดือนแล้วนะ ก็มีช่วงหนึ่งยอดมันลวก มันถืกแดดหลายเนาะค่ะ ยอดมันลวก คอยดูแล นี่ก็หนอนผีเสื้อกัด เพราะว่าพี่มาดามปลูกธรรมชาติ อันนี้ก็ปลูก ฝนแฮงๆ เมื่อคืนนี่แหม คันอยู่ในฮ่มหลายลาวก็สิยืดเด้ ยืดแบบนี้ นี่ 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 โอ้
คุณจับได้ไหม
ไอ้ บังกล้อง นี่ นี่ หนอนชาเขียว มันกินเรียบเลย นี่ เห็นไหม รบกวนฝากถึงชาวผู้รักการปลูกท่านใดมีสูตรเด็ดๆ ไล่หนอนชนิดนี้ คอมเมนต์มาให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
อย่าให้มันลงนะ อย่าให้มันลงนะ โอ้ มันจะไปมือคุณ
มันจะเป็นโฟกัสหรือเปล่า โฟกัสหรือยัง มันกินเรียบเลยเนี่ย
เขากินไหม
นี่นะ กดตรงกลางให้แม่สิ นี่โน่นโน่น กดตรงที่ตรงกลมๆ เนี่ย ตรงกลางเนี่ย อยู่รู้ไหมตรงกลางนี่ ที่นี่ นี่ เออ พอแล้ว พอแล้ว กินเลยนะ เออ มาหามือแม่ โอ้ย แดดละเนาะ นี่ ที่พี่มาดามเด็ด แก้ปัญหาเบื้องต้นก็เด็ดยอดที่หนอนกินออกนะคะ แล้วก็ได้กำไรก็คือพอเด็ดออกแล้วเราก็ได้สามยอด สามยอดของดอกบักแตงกวาเนาะ ที่หนอนมันกินเนาะค่ะ แก้ปัญหาเบื้องต้นไว้ก่อน เด็ดยอดที่มันหนอนกินออก ก็ป่งออกมา แตกออกมาคือสามยอดเลยค่ะ ได้กำไรอีก ฟาร์มกลางกรุงผู้รักการปลูก ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมจนจบ ฝากคอมเมนต์ไว้เด้อค่ะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะ สวัสดีค่ะ พี่มาดามกะสินำ มีน้ำจิตน้ำใจเอาผักอีตู่ไปส่งเด้อค่ะ